หากคุณไม่อยากจนไปตลอดชีวิต คุณจะได้รับเคล็ดลับในการสร้างรายได้หลักแสนบาทต่อเดือน เมื่อคุณดูวิดีโอนี้จนจบ ในขณะที่วิดีโอกำลังเล่นอยู่นี้ ไม่ใช่คุณเพียงคนเดียว ที่จะได้รู้เคล็ดลับในการสร้างธุรกิจ เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับคุณอย่างทวีคูณ แต่จะมีผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตทั่วโลกกำลังที่จะได้เรียนรู้เคล็ดลับนี้เช่นเดียวกัน และพร้อมที่จะสร้างรายได้ไปก่อนคุณ เพราะเขาเหล่านั้นไม่ต้องการสิ่งเหล่านี้เช่นเดียวกัน นั่นก็คือ เขาและคุณไม่อยากจนไปตลอดชีวิตใช่ไหมครับ และไม่ต้องการที่จะมีชีวิตในกรอบแบบเดิมๆอีกต่อไป หรือเพียงแค่ใช้ชีวิตให้ผ่านพ้นไปในแต่ละวันเท่านั้นเอง คุณรู้อยู่เสมอครับว่า ชีวิตคุณมีคุณค่ามากพอที่จะใช้ชีวิตในแบบที่คุณสามารถกำหนดเองได้ เคล็ดลับต่อจากนี้ครับ จะช่วยให้คุณสามารถเข้าถึงระบบและเครื่องมือสนับสนุนผ่านระบบออนไลน์ เพื่อเป็นตัวช่วยให้คุณสามารถสร้างธุรกิจเพิ่มรายได้ในแบบที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนเลย และนำมาซึ่งการใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการได้ครับ เคล็ดลับและระบบนี้มีมูลค่าสูงมาก สูงจนเราไม่สามารถที่จะประเมินมูลค่าได้ แต่มูลค่านี้จะคู่ควรกับคนที่เห็นคุณค่าเท่านั้น หากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่เห็นคุณค่าของการสร้างรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆ หากว่าคุณเห็นคุณค่าของโอกาส ในการมีธุรกิจเป็นของตัวเองด้วยเงินลงทุนไปแค่เล็กน้อยเท่านั้น หากว่าคุณเห็นคุณค่าของตัวคุณเอง โดยที่ไม่ต้องทำงานให้กับคนอื่นอีกต่อไป ถึงเวลาแล้วครับ ที่คุณจะได้ทำตามความฝันของตัวเองสักที คุณมาถูกทางแล้วครับ สิ่งที่เราจะให้คุณในตอนนี้ เราทำได้เพียงให้คุณได้ศึกษาและทำความเข้าใจในตัวธุรกิจ และระบบสนับสนุนผ่านรูปแบบออนไลน์ แล้วคุณจะได้รู้ว่าการสร้างธุรกิจและการสร้างรายได้ด้วยระบบออนไลน์ ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับคุณอีกต่อไป เพียงคลิกปุ่มลงทะเบียนด้านล่าง กรอกข้อมูลเพื่อใช้ในการรับรหัส และเข้าสู่ระบบอย่างเต็มรูปแบบ ยิ่งไปกว่านั้นครับ คุณจะได้รับเคล็ดลับที่คู่ควรกับความสำเร็จของคุณ เพื่อพัฒนาแนวคิด พัฒนาศักยภาพ พัฒนาทักษะของตัวคุณเองให้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ยิ่งคุณพัฒนาตัวเองมากขึ้นเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งมีรายได้เพิ่มมากขึ้นเท่านั้น และทวีคูณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามกาลเวลา เคล็ดลับนี้ครับ จะถูกส่งไปให้คุณถึงที่ฟรี 5 วัน เพียงคุณคลิกปุ่มลงทะเบียนด้านล่าง กรอกข้อมูลและส่งข้อมูลมาหาเรา เรายินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะส่งเคล็ดลับแรกไปให้คุณทันที เพราะเราเชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่า การพัฒนาทักษะเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างรายได้ และประสบความสำเร็จในชีวิต ทั้งหมดนี้เพื่อโอกาสและความสำเร็จของคุณครับ อย่าพลาดที่จะลงทะเบียนเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากเรา เพื่อผลประโยชน์อันยิ่งใหญ่ต่อตัวท่านเองนะครับ สวัสดีครับ